ครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้า นะครับ กลับมาจากอ่าวันเกิดนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงวันเกิดที่ผ่านมานะครับ ผมกลัวพิมพ์แล้วมันจะจะยาวมันก็เลยพูดแล้วกันนะครับ ก็วันที่ยี่สิบสิงหาที่ผ่านมานะครับ เด็กชายหรือนายพุทธเมธเศรษฐิธัญกรก็อายุครบ ยี่สิบหก ปีบริบูรณ์ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้นะครับ อันดับแรกเลย อยากจะมาขอบคุณพ่อแล้วก็แม่แล้วก็ญาติพี่น้องครอบครัวที่คอยเลี้ยงดูหล่อหลอมมาจนผมโตมาเป็นแบบนี้นะครับ ขอบคุณมาก แล้วก็ ขอบคุณนะครับ ที่ทำงานด้วยนะครับ เริ่มตั้งแต่แม่ใหม่พนึกนะครับ ไม่เคยรังเกียจเด็กคนนี้เลย ไม่ใช่ลูกหลานแท้ๆก็ให้ความรักมาตลอด ขอบคุณมากที่เอ็นดูผมนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็พี่พี่สามนอขอบคุณพี่แนทด้วยที่วันนั้นชวนมา ทำการแสดง ขอบคุณที่คอยสอนคอยบอกนะครับ คอยอยู่ เป็นกำลังใจให้ในทุกๆเรื่องราวนะครับ ขอบคุณพี่นุนะครับ ที่คอยเคียงข้างกันมาตลอดนะครับ มีเรื่องอะไรก็ปรึกษาได้เป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ดีนะครับ แล้วก็ยังเป็นเพื่อนร่วมใจเวลาออกไปแสดงหน้าเวทีด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้นุ่นนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีเจ้ก็คงจะไม่มีผมวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ เอ็นดูเด็กคนนี้นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะบ้าๆบอๆไม่ค่อยเต็มพูดจาไม่ค่อยเข้าหูคนบ้าง ก็ ไม่เคยที่จะจงเกลียดจงชังนะครับ ขอบคุณที่ ให้แต่มีแต่ให้ไม่ค่อยจะรับกลับไปด้วย ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ญาติสนิทมิตรสหาย ศิลปินในทีมงานบ้านบารมีนะครับ ถือว่าผมโชคดีมากที่ มีที่ทำงานแล้วก็ได้เพื่อนร่วมงานที่ดี ทุกคนเลยลุงโจ้พี่ตังพี่แอมแพลวพี่หญิงพี่โยน พี่อ้ำพี่ เอ่อเจมส์น้องไม้นะครับทุกคนเลยอาจจะเอ่ยชื่อใครไม่ครบก็ต้องขอโทษนะแต่ว่าก็รักทุกคนเลยนะจ๊ะขอบคุณที่คอยอยู่เป็นเพื่อนร่วมงาน แล้วก็เป็นเพื่อนพูดหยอกล้อเวลาเราเหนื่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ นะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ นี่คือกำลังหลัก แล้วก็สิ่งสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้ผมได้มาอยู่ณจุดๆนี้นะครับ ขอบคุณที่เห็นความสามารถในตัวผมนะครับทำให้ชีวิตของเด็ก ที่เล่นลิเกคนหนึ่งมีค่าขึ้นมาทำให้คนอื่นเห็นค่าในชีวิตผมนะครับ ขอบคุณวันเกิดที่ผ่านมาด้วยทั้งเงินรางวัลนะครับ โดเนทที่มอบให้นะครับ ระบบตุ้งนะครับ ทั้งที่รู้จักเต้นก็ดีหรือว่าไม่ได้รู้จักนะครับ แต่ว่าเมตตาเอ็นดูที่มอบให้ก็ดีนะขอบคุณมากขอบคุณทัพหน้าหลายๆบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่หมวย เป็นพี่ใบ พี่หนึ่งนะครับ พี่น้ำนะครับ พี่แม่มนะครับทัพหน้าของหลายๆบ้านเลยที่รวมใจกันนะครับหาตุ้งให้กับผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ ด้อมโนออนนะครับ ผมจะไม่ระบุชื่อกันว่ามีใครบ้างเพราะว่าหลายคนนะครับ แต่ว่าก็ขอให้รู้ว่าถ้าเกิดใครรักผมแล้วก็ใครที่มาหาผมประจำนะครับ นั่นคือคุณคือด้อมโนออนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่อยู่เป็นกำลังหลักมาตั้งแต่แรก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่ผมเริ่มทำการแสดงเริ่มมีคนมาติดตามแรกๆนะครับ ก็ดูอยู่ตลอดนะครับ พอรู้ว่าจะมีวันเกิดนะครับ ก็ร่วมกันทำโปรเจกต์ หลายคนแบบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนไม่ได้นอนเลย ขอบคุณมากนะครับที่รักและเมตตานะครับ แก๊งวุ่นวายด้วย แล้วก็แก๊งสาวสามวัยด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยพี่เพลงพิมพ์พี่พิชชี่พี่บีแม่หน่อยทุกๆคนถ้าเกิดเอ่ยมาก็คงจะไม่หมดนะจ๊ะมันก็ แต่ว่าก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่รักและเมตตานะครับทำโปรเจกต์เซอร์ไพรส์ให้หลายอย่างวันนี้มีความสุขมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่โอด้วยนะครับ ที่พอรู้ว่าผม วันเกิดยังไม่มีงานก็รีบหามานะครับ ให้ผมมาจัดวันเกิดจะเป็นวันเกิดที่ดีอีกหนึ่งปีนะครับ ก็บันทึกไว้ในความทรงจำแล้วกันครับว่าอายุ ยี่สิบหก นี้เป็นปีที่ดีมากๆของ เด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าปีหน้าหรือปีต่อไปมันจะดีเท่าปีนี้ไหมแต่ว่าปีนี้ผมมีความสุขมากๆเลยนะครับ รางวัลที่ท่านให้รอยยิ้มที่มอบให้เสียงกรี๊ดเสียงปรบมือคำอวยพรที่ท่านมอบให้ผมขอให้ย้อนกลับไปหาท่านร้อยเท่าพันเท่านะครับผม อยากให้ทุกคนรักแล้วก็เมตตาผมไปนานๆนะครับผมอาจจะเอ่ยมาไม่ครบก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะเพราะว่ามันเยอะจริงๆเยอะจน ไม่กล้าจะฝันว่า เราเรามีคนรักมากขนาดนี้เลยเหรอ ขอบคุณที่รักกันนะครับ สัญญานะครับว่าต่อจากนี้ก็ <coughs> จะตั้งใจทำการแสดงนะครับ ผมไม่มีอะไรจะตอบแทนท่านนอกจากการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับ สัญญาว่าจะเป็นหัวหน้าด้อมที่ดี สัญญาจะเป็นลูกน้องที่ดี จะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับ ให้กับทุกคนจะสร้างสรรค์ผลงานพัฒนาตัวเองไปตลอดนะครับ จะฟังคำติชมของทุกท่านเอามาปรับปรุงใช้ แล้วก็จะเป็นคนดีอย่างนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ยี่สิบหก แล้ว อายุ สิบหก ปีนี้ เติ้ลโนออนมีความสุขมากนะครับ บันทึกไว้ในไดอารี่ของชีวิต ว่าปีนี้เรามีความสุขมากๆเลย ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ทุกคำอวยพรนะครับเงินเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ อาจจะเอ่ยมาไม่หมดนะครับ แต่ว่าผมเห็นจริงๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าเกิดพูดก็วันหนึ่งคงจะไม่จบ ถ้าเกิดว่าไล่รายชื่อนะครับ หรือว่าพูดให้ทุกคนทั้งหมด เอาเป็นว่า ใครที่รักผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมก็รักพวกคุณเหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ